สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการ เอช อาร์ Buddy อีกครั้งนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้เป็นเรื่องของตำแหน่งงานในช่วงหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งแม้ว่าหลายตำแหน่งจะมีความต้องการลดลง แต่ ห้า สายงานที่เราจะพูดต่อไปนี้ ต้องขอบอกเลยว่าเป็นสายงานที่ยังต้องการสูงมากๆ ตั้งแต่ช่วงหลังวิกฤตมาจนถึงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบ เลยค่ะ แถมยังมีแนวโน้มความต้องการที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จากบริษัทชั้นนำมากมาย หลากหลายประเภทธุรกิจด้วยนะคะ จะมีสายงานใดและมีประเภทธุรกิจไหนที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่อันดับ ห้า ได้แก่ สายงานการบริการด้านอาหารและเครื่องดื่ม เช่น ผู้จัดการและผู้ช่วยผู้จัดการร้าน พนักงานเสิร์ฟ บาร์เทนเดอร์ พ่อครัวและแม่ครัว ถือเป็นสายงานสำคัญที่สร้างสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคต้องการทุกวัน หรือต้องการตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ สำหรับสายงานนี้มีความต้องการเฉลี่ย สามพันสี่ร้อยสิบหก อัตราต่อสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนประเภทธุรกิจที่น่าสนใจคือ ธุรกิจด้านร้านอาหาร และธุรกิจซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มาต่อกันที่อันดับ สี่ ได้แก่ สายงานการตลาดหรือ Digital Marketing สำหรับสายงานนี้ก็เป็นนักวางแผนกลยุทธ์เพื่อดึงดูดความสนใจจากลูกค้า และเพิ่มปริมาณลูกค้าใหม่มา support สายงานขายให้ได้มากที่สุด ส่วนความต้องการของสายงานนี้นะคะ เฉลี่ยถึง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด อัตราต่อสัปดาห์เลยค่ะ ส่วนประเภทธุรกิจที่น่าสนใจ คือธุรกิจยานยนต์ ธุรกิจอาหาร ธุรกิจจำหน่ายสินค้าอุปโภคและบริโภค ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ธุรกิจสื่อด้านมัลติมีเดีย และธุรกิจเครื่องสำอางค่ะ อันดับที่สามได้แก่สายงาน ไอ ที สำหรับสายงานนี้มีความต้องการหลายตำแหน่งเฉพาะทางเลยค่ะ เช่น Programmer Developer Data Management Network and System หรือ ไอ ที Support ซึ่งสำคัญมากๆ ต่อการสร้างและพัฒนาระบบออนไลน์ อย่างเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าหรือบริการได้ง่าย และสะดวกที่สุดด้วยค่ะ สำหรับสายงานนี้นะคะ มีความต้องการเฉลี่ยถึง สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก อัตราต่อสัปดาห์เลยค่ะ ส่วนประเภทธุรกิจที่น่าสนใจคือ ธนาคารและสถาบันการเงิน ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ ที่ปรึกษาด้าน ไอ ที Outsourcing Contact Center ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าด้าน ไอ ที ธุรกิจประกันภัย และธุรกิจให้บริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ มาที่อันดับสองกันค่ะ จะเป็นสองสายงานที่ต้องทำงานคู่กัน ได้แก่สายงานช่างเทคนิค และสายงานวิศวกรรม ถือเป็นบุคคลสำคัญที่ต้อง support การผลิตให้ได้มาตรฐาน และเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ สำหรับสองสายงานนี้นะคะ ก็มีความต้องการเฉลี่ยถึง สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบหก อัตราต่อสัปดาห์เลยค่ะ ส่วนประเภทธุรกิจที่น่าสนใจคือ สินค้านวัตกรรม บริการด้านระบบวิศวกรรม ธุรกิจอุปกรณ์ระบบไฟฟ้า ประปาและอากาศ กลุ่มธุรกิจยานยนต์ ธุรกิจด้านบริหารอาคารที่พักอาศัย ธุรกิจบริการด้านการตรวจสอบ ทดสอบและการรับรองระบบ และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ และอันดับหนึ่งที่ทุกคนรอคอยได้แก่สายงานขายสำหรับสายงานนี้นะคะ ก็เป็นบุคคลสำคัญในการหารายได้ที่ทุกบริษัทขาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่ต้องเร่งฟื้นธุรกิจหลังจากที่ขาดรายได้ไปในช่วงวิกฤตทำให้มีความต้องการเฉลี่ยถึง แปดพันหกร้อยสิบสอง อัตราต่อสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนประเภทธุรกิจที่น่าสนใจคือ ธนาคารและสถาบันการเงิน ธุรกิจการผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ ธุรกิจเทคโนโลยีและการสื่อสาร ธุรกิจด้านแฟชั่น และธุรกิจผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสมัครงานหรือค้นหาประกาศงานเพิ่มเติม สามารถคลิกลิงก์ที่เราแนบอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และสามารถติดตามรายการ เอช อาร์ Buddy ของเราได้ที่ Facebook เอช อาร์ Buddy by jobbkk และ YouTube จ๊อบบีเคเค ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ